คนวันนี้นะคะเราจะมาให้คะแนนความยากของด่านนี้กันเลยนะคะ
ทุกคนผมก็ด้วยนะ
สีนี้นะคะขอให้10เต็ม10นะคะ มีความง่ายอยู่นะคะทุกคนใช่ไหม วันนี้นะคะเรามากับคุณออมสินอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ ผมมากับคุณชะเอมเอะ
ส่วนสีเขียวอันนี้นะคะ ขอให้5เต็ม10 พอเนาะเพราะว่า
ทุกคนเห็นอีสีข้างหลังผมไหมนี่มันเป็นสีข้างหลังวงสีฟ้าเนี่ย
นะคะก็เพราะว่าอันนี้นะคะแบบมันชอบแบบไม่ได้ดูหลุมนะคะสีเขียว ส่วนสีนี้นะคะขอให้3เต็ม10พอนะคะ เพราะว่ามันชอบตกบ่อยนะคะ มันมีแบบเป็นรูเล็กๆด้วยนะคะ ชอบตกตรงนี้นะคะตรง กระโดดตรงนี้นะคะ ทุกคนมันมีรูนะคะ
เอ็มโช ลี่โอฟาดีโอโชลี่ เอ็งเข้าได้เขาก็เข้าได้อะ เพราะว่าเอ็งให้อะเพราะว่า
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาอยู่สีนี้กันแล้วนะคะ เป็นแบบสีสวยเนาะ
ผมมาอยู่สีเขียวเข้มแล้ว
สีนี้นะคะ สีนี้นะคะขอให
ผมมาอยู่สีเขียวเข้มแล้วอุ้ย
้ สีนะคะขอให้9เต็ม10พอนะคะ ก็มีความง่ายอยู่นะคะ
ตก
ทุกคน โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ให้คะแนนเสร็จแล้วนะคะ
หาเพื่อนรอด้วย
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
โอ้ย เอ็งเร็ว